สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับ POCO X5 ครับ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวเลยนะครับ แต่ว่ายังคงใช้ชิป Snapdragon หกเก้าห้า เหมือนกับตัว เอ็กซ์ โฟร์ Pro ที่โอ๊ตเคยรีวิวไปเมื่อปีก่อนครับ ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมยังใช้ชิปเก่าอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจไป เพราะว่าหลายๆแบรนด์ในท้องตลาดณเวลานี้เนี่ยที่เป็นตัวระดับกลางยังคงใช้ชิปนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ในช่วงราคา เก้าพัน ไปจนถึงไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ และตัวนี้เปิดตัวมา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บอกไว้เลยแล้วกัน แต่ว่าการใช้ชิปเดิมของเขาครั้งนี้เนี่ยก็มีการ refresh โมเดลมานะครับ เพราะว่าในเรื่องรูปลักษณ์ดีไซน์เนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงไป แวะดูในกล่องแป๊บหนึ่งก่อนนะ ก็ basic ทั่วไปครับสำหรับ POCO มีเข็ม มี soft case นะครับด้านในนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งาน เดี๋ยวเอาดู soft case ก่อนว่า ตัวนี้ ดีขึ้นไหมนะครับ ออกเดิมๆนะครับ อ่อนๆ แล้วก็เป็นใสๆมา ด้านในเพิ่มเติมก็มีอะแดปเตอร์ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ขากลมเช่นเคยนะครับ เขายังไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็ด้านในเนี่ยตรง ยู เอส บี ก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรครับ ทั่วๆไป สามสิบสาม วัตต์ แล้วก็สายชาร์จนะครับ สายชาร์จจะเป็นสีขาว ซึ่งด้านในก็เป็นสีส้มนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็น Type C ฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี ฝาหลังที่เห็นวาวๆแบบนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นโลหะใช่ไหมครับ แต่ว่าพอจับแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นพลาสติกนะ แล้วก็โมดูลกล้องนะครับ ก็จะมีในส่วนของสี่เหลี่ยมเล็กก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีด้วยกันสามเลนส์ แล้วก็จะมีสี่เหลี่ยมใหญ่ที่เป็นแถบตรงเนี้ยเป็นแถบเป็นสีที่เรียบไปกับฝาหลังเลยนะครับ ไม่ได้นูนขึ้นมานูนแค่เฉพาะโมดูลกล้องตรงนี้เท่านั้น ด้านขวาตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม power แล้วก็จะมีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ ซึ่งปุ่ม power เนี่ยเป็น fingerprint scan ได้ด้วยนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นตำแหน่งของถาดซิม ซึ่งถาดซิมตรงนี้เนี่ยใส่ได้สองซิม แล้วก็สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ที่ถูกใจใครหลายคนนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยยังมี audio jack สามจุดห้า มาให้ครับ แล้วก็ยังคงมี ไอ อาร์ blaster มาให้ รวมถึงด้านบนเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของไมโครโฟนตัดเสียง ส่วนด้านล่างก็จะมีไมค์อีกหนึ่งตัวนะครับ พอร์ต ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตัวนี้รองรับ โอ ที จี ด้วย แล้วตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งของลำโพงครับ สำหรับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ มีลำโพงตัวเดียวที่ด้านล่าง หน้าจอนะครับดีไซน์เนี่ยที่เขาออกแบบมาเห็นไหมครับว่ามีการเจาะรูตรงกลางด้านบนที่เป็นตำแหน่งของกล้องหน้านะ แล้วก็ขนาดหน้าจอตัวนี้ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ ในเรื่องของความ smooth เนี่ยก็ถือว่าลื่นไหลดีนะ วัสดุหน้าจอ Gorilla Glass สาม นะครับ มีความแข็งแรงในระดับหนึ่ง แล้วก็มาตรฐานของเครื่องตัวนี้เนี่ย ไอ พี ห้าสิบสาม ก็จะสามารถกันน้ำกันฝุ่นแบบได้ในระดับหนึ่งน้ำกระเซ็นอะไรแบบนี้เนาะ เผื่อเราเผลอล้างมงล้างมืออะไรประมาณนี้นะครับกล้องหลังให้มา สาม เลนส์นะครับ Triple Camera ประกอบไปด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Wide ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แล้วมาจบที่เลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล Ultra Wide เนี่ยความกว้างอยู่ที่ ศูนย์จุดหก เอ็กซ์ นะครับ ส่วนเลนส์หลักเนี่ย สี่สิบแปด ล้านพิกเซลที่เป็นเลนส์ Wide นะครับ ก็จะมีการทำงานในเรื่องของความละเอียดสูงที่ต้องไปเปิดในโหมดการใช้งานเพิ่มเติม ส่วนสุดท้ายเลนส์ macro แยกการทำงานต่างหากนะครับ เพราะว่าเวลาเราซูมเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะถ่าย macro เนี่ยนะครับจะไม่ถูกตัดมาแบบ auto นะ เราจะต้องไปเปิดเพิ่มเติมในเมนูสำหรับการใช้งาน เมนูกล้องเนี่ยนะครับก็มีความคุ้นเคยกับความที่เป็น POCO นะครับก็จะมีการเปิดปิด เอ ไอ แล้วก็ เอช ดี อาร์ ได้ด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยภาพบุคคลก็ยังสามารถปรับความเบลอความเบลอสูงสุดที่โอดูตรงนี้นะครับสามารถปรับได้ต่ำสุดถึง เอฟ หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็สำหรับโหมด Pro นะครับเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันโหมด Pro เนี่ยก็สามารถปรับได้ยิบย่อยนะครับแต่ว่าจะไม่มีในเรื่องของ f-stop มาให้อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับตัว F ที่เห็นเนี่ยเป็นระยะโฟกัสนะครับงานวิดีโอเนี่ยกล้องหลังก่อนความละเอียดสูงสุดที่ทำได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมครับส่วนกล้องหน้านะครับงานวิดีโอเนี่ยก็ได้ในเรื่องของความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรมเช่นเดียวกันสำหรับกล้องหน้าจะมีความละเอียดอีกนิดนึงนะครับ detail เล็กๆน้อยๆนั่นก็คือความละเอียดกล้อง สิบสาม ล้าน แล้วก็สามารถถ่ายในโหมดรูปถ่ายปกติได้กับรูปถ่ายภาพบุคคลนะครับโดยสามารถปรับฟุ้งฟิ้งหรือว่าผิวหน้าเนียนแต่ไม่สามารถปรับว่าคางแหลมตาโตอะไรอย่างเงี้ยปรับไม่ได้นะครับนอกจากความเนียนแล้วยังสามารถเพิ่มเติมในเรื่องของฟิลเตอร์ได้การถ่ายภาพบุคคลกล้องหน้าจะไม่สามารถปรับเบลอร์ได้นะครับว่าเบลอขนาดไหนเขาจะเป็นเบลอที่เขาแบบกำหนดมาให้เลยแต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับถ้าเกิดใครถ่ายภาพบุคคลด้วยกล้องหน้าสามารถเข้าไปปรับเบลอได้ทีหลังในแกลเลอรี่นะครับที่เห็น test มาทั้งหมดความลื่นไหลการใช้งานกล้องเนี่ยอันนี้เป็น MIUI เวอร์ชัน สิบสามจุดศูนย์จุดสาม ครับ ก่อนจะไปเล่นเกมนะครับเรามาดูในเรื่องของ performance กันก่อนแล้วก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ AnTuTu นั่นเองเวอร์ชันที่โอ test นี่คือ เก้าจุดห้าจุดสี่ ครับสำหรับ POCO X5 เครื่องนี้เนี่ยใช้ Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี นะผลคะแนนที่ทำออกมาได้อยู่ที่ประมาณ สี่แสนสี่พัน เกือบ ห้าพัน ครับก็ถือว่าน่าพอใจนะครับถ้าเกิดเทียบกับตัวก่อนหน้านี้ที่โอเคย test ที่ใช้ หกเก้าห้า ห้าจี เหมือนกันนะครับตัวนั้นก็จะได้ประมาณ สามแสนแปดหมื่น สามแสนเก้าหมื่น อันนี้ทะลุ สี่แสน ก็ถือว่าทำมาได้ดีแล้วสำหรับการรีดประสิทธิภาพนะครับความร้อน ซี พี ยู ที่ตอนนี้อยู่ในโหมด Standby ไม่ได้ทำอะไรเลยนะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศานะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าผิดหวังสักนิดนึงก็คือในเรื่องของ storage ครับเพราะว่าความเร็วในการอ่านและการเขียนอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าๆเท่านั้นเองซึ่งผมมองว่าจริงๆมันควรจะทำได้ดีมากกว่านี้ เอาละครับตอนนี้โออยู่ใน อาร์ โอ วี นะครับเป็นเกมที่ มันต้องเล่นนะให้ดูนิดนึงนะครับสำหรับ หกเก้าห้า จริงๆเล่น อาร์ โอ วี ได้นะครับอันนี้โอปรับ High Frame Rate นะครับแล้วก็กราฟิกสูงด้วยนะครับ ระหว่างที่เล่นเนี่ยโอเคแหละ frame rate อาจจะไม่ได้ขึ้นให้เราเห็นเนอะโอตั้งไปแล้วจริงๆนะว่า frame rate สูงนะครับแต่ว่ามันมองไม่เห็นแต่ว่าในขณะเล่นอะ feeling แล้วกันนะบอกเป็น feeling การเล่นก็ภาพไม่ได้กระตุกอะไรนะครับก็ smooth ดีสำหรับการเปิด High Frame Rate แบบนี้ส่วนเวลาเข้าบวกกด skill อะไรเนี่ยก็สามารถกดได้ตอบสนองได้ดีครับในเรื่อง touch screen โอเคล่ะก่อนหน้านี้ POCO อาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับในรุ่นก่อนๆว่าเอ้ยมี touch วืด touch อะไรบ้างแต่โอเล่น อาร์ โอ วี มาเนี่ยนะครับประมาณเจ็ดนาทีแปดนาทีแล้วเนี่ยยังไม่เจออาการ touch วืดนะครับก็ถือว่า อาร์ โอ วี สอบผ่านส่วนเรื่อง body นะครับต้องบอกนิดนึงเพราะว่าการเล่นเกมมันมีองค์ประกอบหลายอย่างเนอะการจับถือก็เป็นหนึ่งในนั้นสำหรับโอ๊ตนะ body ที่ปรับมาแบบนี้ในปีนี้นะครับคือมีความโค้งมนด้านหลังมากขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ขอบตรงนี้ไม่คมจนเกินไปเวลาเราจับระยะยาวโอ๊ตมองว่ามันถนัดดีนะครับแล้วก็ไม่คมไม่บาดมืออ่ะจนแล้วจนรอดนะครับเล่นมาจนจบเกมสำหรับ อาร์ โอ วี เนี่ยประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาทีนะครับความร้อนเนี่ยเออถ้าเกิดเอามืออังๆเนี่ยมันก็มีอุ่นๆเหมือนกันนะครับแต่วัดด้วยเครื่องแล้วกันนะครับซึ่งเซตค่าให้เข้ากับฝาหลังนะครับอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาสำหรับ Call of Duty นะครับเกมนี้ก็ เอฟ พี เอส เนอะก็จะปุ๊บในเรื่องของ Touch Screen นะครับรวมไปถึงความไวของการแบบเปลี่ยนมุมกล้องต่างๆนะครับ จากที่เราเข้ามาเนี่ยในเรื่องของภาพอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ตปรับเป็นระดับสูงหมดเลยนะครับ very high ทั้งในเรื่องของกราฟิกแล้วก็ในเรื่องของ frame rate ครับสีสันภาพนะครับอันนี้ตรงนี้ก่อนนะก็ถือว่าสดใสแล้วก็ดูดีนะครับในเรื่องความ smooth ในเรื่องของ frame rate เนี่ยได้แต่ว่าในเรื่องของ touch screen ครับโอ๊ตแอบติดใจนิดนึงโอเคแหละ skill play เกมนี้โอ๊ตอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่โอ๊ตสัมผัสได้เลยคือมันจะมีความหน่วงหน่อยๆเวลาเราปรับมุมภาพเร็วๆนะครับมันจะไม่ได้ไปตามนิ้วทันทีรวมไปถึง touch screen นะครับถ้าเกิดใครมี skill play ไม่ค่อยไม่ค่อยดีมากเนี่ยนะครับก็อาจจะ ขัดใจอ่ะหงุดหงิดนะครับสำหรับสำหรับโอ๊ตเนาะตรงนี้ลำโพงเนี่ยมีด้านเดียวนะครับเป็น mono ดังนั้นเนี่ย อ่ามันก็ในเรื่องมิติอาจจะไม่ได้ถ้าเราไม่ใส่หูฟังในการเล่นเกมแบบนี้นะ เอฟ พี เอส นะครับซึ่งมันอาจจะต้องพึ่งบ้างในบางจังหวะเนาะสำหรับทิศทางการมาของเสียงอะไรต่างๆแต่ว่าก็มีข้อดีครับเพราะลำโพงที่เขาให้มาเนี่ยตำแหน่งนะครับจะอยู่ที่บริเวณด้านบนเวลาเราจับเนี่ยมือเราจะไม่บังลำโพงเพราะฉะนั้นเสียงก็ยังจะดังอยู่ครับ ในเรื่องความร้อนนะครับ Call of Duty หนึ่ง แมตช์นะเล่นจบหนึ่งแมตช์เนี่ยพอกันเลย สามสิบห้าจุดแปด สามสิบหก ประมาณนี้เช่นเดียวกับ อาร์ โอ วี นะครับเกมสุดท้าย Genshin Impact โอ๊ตขอไม่เล่นแล้วนะครับเพราะว่า Snapdragon หกเก้าห้า เนี่ยจริงๆก็เล่นได้แหละสำหรับ Genshin โอ๊ตแนะนำว่าถ้าเกิดเข้าไปก็ตั้งค่ากราฟิกระดับ default ที่เขาให้มานะครับอาจจะปรับในเรื่องของ frame rate หรือปิด motion blur เพื่อความ smooth เพิ่มเติมก็ได้อันนี้ถือว่าเล่นได้ในระดับเบื้องต้น เอาละครับมาสรุปกันนะครับสำหรับ POCO X ไฟว์ ห้า จี เครื่องนี้ครับโอเคฟอร์มทั้งหมดเนี่ยเขายังมีความเป็น POCO อยู่นะครับแต่ว่าราคาของเขาเนี่ยก็อยู่ในช่วง หมื่น นะครับตีสักหมื่นหนึ่งละกัน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย โอ๊ตมองว่าถ้าเกิดเขาเปิดตัวมาในช่วงประมาณ แปดพันเก้าร้อย อย่างเงี้ยจะเป็นรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากดังนั้นถ้าเกิดดูรีวิวมาทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าสนใจตัวนี้เนี่ยโอ๊ตแนะนำว่าอาจจะรอ flash sale หรือว่าช่วงโปรโมชั่นทางช่องทางออนไลน์เนี่ยน่าจะได้ราคาดีมากๆทีเดียวนะครับเอาล่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณก็จะได้หนึ่งเลยหน้าจอ AMOLED นะครับ สีสันสดใส แล้วก็ เป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย เวลาเราใช้งานก็จะมีความ smooth สบายตานะครับสำหรับชิป Snapdragon หกเก้าห้า ดีไหม โอเคละโอถือว่าเป็นมาตรฐานสำหรับมือถือหมื่นกลางยุคนี้แล้วนะครับ การใช้งานโอมองว่าไม่มีปัญหา เข้าเว็บไซต์ เข้าแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook Instagram อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเลื่อนได้แบบโหลด feed ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ในเรื่องของการถ่ายภาพ base ของความเป็นกล้องเนี่ยนะครับ ก็มีเมนูพื้นฐานต่างๆ แล้วก็มีฟังก์ชันเสริมอีกเล็กๆน้อยๆอย่างโหมด Pro อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าใช้งานได้สำหรับความละเอียดเนี่ยโอมมองว่ามี เอ ไอ ก็จริง แต่ก็ไม่ได้เร่งสีให้เข้มให้จัดจนเกินไปก็ยังมีความสมจริงอยู่นะครับ ส่วนการถ่าย portrait เนี่ยกล้องหลังโอมมองว่าไม่มีปัญหาครับ สามารถถ่ายได้แล้วก็ตอบสนองได้ค่อนข้างไวครับ อาจจะมีรอโหลดภาพแบบเล็กน้อยจริงๆ ถ้าเกิดไม่สังเกตเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะสำหรับกล้องหลังแต่สำหรับกล้องหน้าถ้าเกิดถ่าย portrait หรือภาพบุคคลนะครับต้องรอประมวลผลแป๊บหนึ่งถ้าเกิดเราแชะเซลฟี่ตัวเองนะครับให้ค้างหน้านั้นก่อนสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้กล้องเนี่ยมันจับภาพนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยภาพมันอาจจะวืดได้เพราะมันจะมีการโหลดนิดหนึ่งนะครับมันเป็นการ delay ของกล้องอันนี้สำหรับการถ่ายภาพนะส่วนในเรื่องแบตเตอรี่นะครับลิเธียมโพลิเมอร์ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จ สามสิบสาม วัตต์นะครับจากที่โอ๊ตลองมาเนี่ยเปิด YouTube นะครับดูต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคิดแล้วเนี่ยมีแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะดูได้ประมาณ สิบหก ชั่วโมง สำหรับ micro เอส ดี card เพิ่มได้ความจุสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิว POCO X ห้า นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอย่าลืมว่ามาว่าหาโปรออนไลน์ดีๆ ก็น่าจะได้ราคาถูกกว่านี้นะครับ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วย คลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ